สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RovenaThePanda นะครับ คลิปนี้ผมจะมาบอกว่าสกิลแดงที่เราได้ตอนเลเวล 45 จากกิจกรรม Season Pass นั้น แต่ละอาชีพควรที่จะเลือกสกิลไหนดีนะครับ เติมเกม Lineage 2 Mobile ในราคาถูกสุดๆ ได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเกมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE และยังมีเกม MMO เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมอีกเพียบ เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีก1แพ็คแถม Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถมมี point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอแอปพลิเคชัน UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกสบายมากขึ้นครับ UgPhone เป็นแอประบบ Cloud Phone มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดมือถือ ปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม ไม่อยากที่จะเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าไฟ UgPhone ช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับ โดยราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นสำหรับตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว MVIP นะครับ ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง 3 เท่าเลยครับ ตัว MVIP เนี่ยจะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้งานได้ดีและสะดวกสบายกว่าครับ ใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นผมต้องอธิบายก่อนนะครับว่า ตัวเกมมีการแจกกล่องสกิลระดับวีรบุรุษ หรือระดับสีแดงให้กับเราฟรีๆจาก Season Pass นะครับ โดยเกมจะแจกให้เราเมื่อเรามีเลเวล 45 แล้วเท่านั้น นี่นะครับมันคือกล่องที่ชื่อว่ากล่องเลือกตำราทักษะวีรบุรุษครับผม ซึ่งสกิลในกล่องก็มีแต่สกิลดีๆนะครับ ถ้าอยากเก่งแล้วก็ต้องรีบเลเวลกันหน่อยแล้ว มาเริ่มต้นกันที่อาชีพดาบโล่นะครับ สำหรับสายฟาร์มผมขอแนะนำสกิล Double Shock เพราะมันจะทำให้สกิลโล่ stun ของเรานั้นโจมตีหมู่ถึง 3 เป้าหมาย เป็นเวลา 2-9 วินาที และเรายังได้รับ buff ความแม่นยำต่อเป้าหมาย stun เพิ่มอีก 10 หน่วยด้วยทำให้เราเก็บเลเวลได้ง่ายขึ้นครับ อีกสกิลหนึ่งคือ Touch of Light เป็นสกิลที่จะช่วยลดเวลา CC และสถานะผิดปกติ เพิ่มปริมาณฟื้นฟูยากับอัตราฟื้นฟูยา และเมื่อโจมตีเป้าหมายจะมีโอกาสฟื้นฟูเลือดทันทีด้วยนะครับ สกิลนี้จะช่วยให้เราเปลืองยาน้อยลงในการฟาร์มอย่างมาก และทำให้ฟาร์ม map โหดๆได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ สำหรับสาย PVP ผมแนะนำ Haste นะครับ เพราะมันจะทำให้เรายั่วยุศัตรูให้โจมตีตัวเรา แถมยัง debuff ใส่ศัตรูที่ถูกยั่วยุอีกด้วย เหมาะแก่การป้องกันไม่ให้ศัตรูหนีมากครับ มาต่อกันด้วยอาชีพดาบคู่นะครับ สำหรับสายฟาร์ม Triple Slash คือที่สุดแล้วครับ เพราะมันทำให้เราโจมตีหมู่ถึง 3 เป้าหมาย ไม่มีอะไรเหมาะแก่การฟาร์มมากกว่านี้แล้ว อีกอันผมขอแนะนำ Dance of Fury ครับ ที่จะ buff เพิ่มความเร็วการโจมตีและความเร็วการเคลื่อนที่ให้กับตัวเองและปาร์ตี้ของเราครับ ส่วนสาย PVP Sonic Blaster ถือเป็นตัวเลือกที่ดี เพราะมันมีโอกาสทำให้ศัตรูติดกลัวได้ครับ แถมยังตี 3 เป้าหมายอีกด้วยนะ อีกสกิลหนึ่งที่มีชื่อว่า Detect Weakness ก็ดีไม่แพ้กันครับ เพราะเราจะ debuff ใส่ศัตรูที่เราโจมตี ซึ่ง debuff นั้นโหดมากๆ มันคือการลด damage ลด critical และลดการต้านทาน critical ของเขาลงครับ อาชีพถัดมาคือมีดนะครับ สำหรับสายฟาร์มผมขอแนะนำ Shadow Blade ที่จะสร้างร่างเงาของเรามาช่วยโจมตี เพราะเป็นการโจมตีหมู่ 3 เป้าหมายครับผม ส่วนอีกอันคือ Venom ตัว Venom เนี่ยใช้ได้ดีทั้งการฟาร์มและการ PVP เลยครับ เพราะตีหมู่และระยะเวลาติดพิษก็นานมากๆ 10-15 วินาทีเลย ซึ่งเอฟเฟกต์พิษนั้นทำ damage ต่อเนื่องและ debuff ศัตรูครับผม สำหรับสาย PVP ผมก็ยังแนะนำ Venom เหมือนกันนะครับ มันดีเกินไปจริงๆสำหรับสกิลนี้ อีกสกิลคือสกิลที่ต้องใช้บ่อยมากในการต่อสู้หรือการทำสงคราม นั่นก็คือสกิล Hide นะครับ เราจะทำการหายตัวครับ เป็นเวลา 10 วินาที ไว้ลอบฆ่าหรือหลบหนีก็ได้ ส่วน Vision of Assassin นั้นผมให้เป็นตัวเลือกสุดท้ายนะครับ จริงๆ อันนี้ก็ดีนะ แต่อันอื่นมันดีกว่ามากเลยครับ อาชีพต่อมาเป็นอาชีพธนูครับ สำหรับสายฟาร์มควรเลือก Mana Regen ครับ เพราะเมื่อเราใช้สกิลโจมตีศัตรูจะมีโอกาสดูดซับ mana และเมื่อฆ่าศัตรูก็มีโอกาสฟื้นเลือดกับ mana ด้วยครับ เป็น buff ที่ดีมากจริงๆ สำหรับสาย PVP จะเลือก Real Target Entangle หรือ Death Stinger ก็ได้ครับ อยู่ที่ว่าคุณอยากได้เอฟเฟกต์ไหนในการขัดขวางศัตรูนะครับ Real Target จะเป็นการ slow Entangle จะเป็นการจับ ส่วน Death Stinger เป็นการใบ้ครับ ทั้ง 3 สกิลดีหมดเลยครับ ชอบแบบไหนเลือกอันนั้นได้เลย มาถึงอาชีพยอดนิยมแล้วนะครับ อาชีพลูกแก้วหรือพระนั่นเอง สำหรับสายฟาร์มผมแนะนำ Divine Spark เป็นอันดับหนึ่ง เพราะมันทำให้ Aura Flash โจมตีแรงขึ้นและโจมตีหมู่ 3 เป้าหมายด้วยครับ ส่วนอีกสกิล Judgment ก็ดีไม่แพ้กัน เพราะโจมตีถึง 5 เป้าหมาย อีกทั้งยังสามารถ slow ศัตรูได้ด้วยนะครับ สำหรับสาย PVP Arcane Shield ครับ ไม่มีอะไรดีไปกว่าสกิลนี้อีกแล้ว มันคือสุดยอดสกิลของพระที่ทำให้ทุกคนหลงรัก เพราะจะเพิ่มต้านทาน damage ให้เพื่อนถึง 50% กันเลย อาชีพสุดท้ายคทาหรือนักเวท สำหรับสายฟาร์มต้องเลือก Blizzard Storm เท่านั้นครับ เป็นสกิลหมู่ 5 เป้าหมาย และยังยกเลิกสถานะการหายตัวของศัตรูได้ด้วย ไม่มีสกิลไหนใช้ฟาร์มได้ดีกว่านี้อีกแล้วครับ สำหรับสาย PVP ผมอยากให้เลือก Confuse ครับ เพราะมันทำให้ศัตรูติดตาบอด ซึ่งตาบอดเกมนี้จอจะดำมืดไปเลยครับ มองไม่เห็นอะไรเลยนะ และยังใช้ยาปั๊มเลือดไม่ได้อีกด้วย โหดมากๆเลยครับ อีกอันคือ Cancel สกิลนี้จะทำการลบ buff ทั้งหมดของศัตรู พร้อมกับทำการใบ้ทันที และตัวเราจะได้รับ buff ความเร็วเคลื่อนที่และอื่นๆแทนครับ แต่สกิลนี้ลบ Arcane Shield ของพระไม่ได้นะครับ น่าเสียดายจริงๆ และทั้งหมดนั้นคือสกิลระดับสีแดงที่ผมแนะนำให้เลือกนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อมูลไว้ตัดสินใจได้ดีมากขึ้นนะ ถ้าหากชอบแล้วก็รบกวนกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม